สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ มื้อนี้แอร์ลูกกำพร้ากับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งสวนครับ เบิ่งสวนยามเช้าครับผม นี่ครับ มีพามาเบิ่งกะเพราครับผม เบิ่งสวนยามเช้า ก็มีสวนมีป่ากะเพราครับ ป่ากะเพราป่าข่า มีข่า มันจะเป็นกล้วยหอม กล้วยหอมนะ หอมเขียวครับ ก็มีบ่อปลา มี บ่อปลาธรรมชาติ มีปลากระเดิด ปลากระเดิดลายอยู่นี่ครับ ครับปลากระเดิดอันนี้ ปลากระเดิด แล้วก็มีปลาดุกปลาดุกบ่ทันได้ขึ้นมา ปลาดุกใหญ่ มะหอยก็หลายมะหอย หอยหลายหอย มาเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งหมักโถครับ ก็ปลูกหมักโถไว้ ในสวน นี่ครับ ปลูกมะโถใส่กระถางจักสิเป็นจั่งใด ก็หากระปลูกครับ ตัวนี้กำลัง ไต่ขึ้นครับผมไต่ขึ้นค้าง นี่ครับ มะโถยาวครับ ในสวนก็ปลูกหลายอย่างอยู่ครับ ปลูกทิมๆไว้ เพื่อได้เก็บครับผม ก็ปลูก วันอาทิตย์หรือยามแลง ห้าโมงเลิกงานมากก็มาปลูกไว้ ก็เป็นที่วาง ที่วางก็เลยปลูกทิมๆไว้ อันนี้จะเป็นมะเพ็ดอันนี้มะเพ็ดเพชรจินดานี่ อันนี้มะเพ็ดครับ กำลังออกดอกออกหน่วย อันนี้จะเป็นมะเพ็ด มีหลายอย่างปลูกอยู่ในนี้ในสวน โฮมกันเข้าไปปลูกโฮมกันเข้าไป อันนี้มะหุ่ง มะหุ่งพันธุ์แขกแขกดำด้วยอันนี้ ตอนมาครับ อันนี้ตอนมานะครับปลูกเอาลงดินแล้ว ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดมะหุ่งตอนอันนี้ นี่ครับ มาลงดินปลูกก็ออกหน่วยปั๊บโหลด เพราะว่าอยู่ต้นแหนมันก็ มีดอกมีหน่วยเลยเด้ เอามาลงดินก็ออกหน่วยเลย นี่ เกิดหลายอย่างอยู่ปลูกข่าปลูกไป มะนาวผักสวนครัวนี่แหละ ข่า มะนาวก็มี ก็พอได้เก็บมะนาวก็ได้ สวนครัว ปลูกทิมๆไว้ ก็รอ รอน้ำฝน น้ำก็บ่ได้หดดอก หลายหน่วยอยู่ อันนี้มันออก เทือที่สามแล้วบางนาวนี่ นี่ นี่เทือที่สาม มันออกมา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ช่องแอร์ลูกกำพร้าในเด้อครับพี่น้อง ขอกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ